คุณผู้ชมคะอย่างที่เราบอกกันค่ะว่าวันนี้เรามีเรื่องราวที่จะต้องเตือนภัยกันหลายเรื่องเลยนะคะสำหรับเรื่องนี้ฝากถึงพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะที่มีลูกน้อยค่ะต้องระมัดระวังเลยโดยเฉพาะคนที่มีลูกเล็กนะคะแล้วก็บ้านอยู่ริมถนนเนี่ยล่าสุดมีกรณีของเด็กสองขวบค่ะคลาดสายตาของผู้เป็นแม่เดินออกไปกลางถนนนะคะแต่ว่าครั้งนี้เคราะห์ดีค่ะมีเพื่อนบ้านมาช่วยได้ไว้ทันค่ะ ภาพจากกล้องวงจรปิดที่บ้านของเด็กรายนี้บันทึกภาพวินาทีที่เด็กเดินออกมาจากบ้านนะคะนี่ค่ะคือน้องสองขวบนะคะเดินออกมาจากรั้วบ้านเองเลยค่ะคุณผู้ชมจากนั้นเนี่ยน้องก็เดินออกไปตรงกลางถนนของหน้าบ้านตัวเองนะคะซึ่งเป็นถนนสองเลนค่ะซึ่งหนูน้อยเดินข้ามไปยืนกลางถนนอยู่นานเป็นนาทีเลยค่ะ
โอ้โห
โชคดีนะคะที่ไม่มีรถวิ่งผ่านมาแต่ว่าจากนั้นไม่นานเนี่ยอย่างที่เราเห็นนะว่ามีรถกระบะขับมาอย่างช้าๆแล้วก็จอดกลางถนนแล้วก็ลงมาดูนะคะซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่เพื่อนบ้านค่ะกำลังขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกไปข้างนอกพอดีเลยเข้ามาอุ้มเด็กข้ามไปคืนแม่ที่อยู่ในบ้านโดยตัวของแม่เด็กเองเนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำนะคะว่าลูกน้อยหายไปแล้วหายไปยืนอยู่กลางถนนแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
อืม
เรื่องราวนี้นะคะมาจากเพจ Facebook อยากดังเดี๋ยวจัดให้ return part หนึ่งนำมาลงเตือนเป็นอุทาหรณ์อีกครั้งพร้อมกับข้อความนะคะว่าย้ำเตือนกันเรื่อยๆเด็กเล็กไม่ควรให้คลาดสายตาแม้แต่วินาทีเดียวโชคดีไม่ได้มีเสมอไป น้องเดินมาซะกลางถนนแบบนี้เลยนะคะโชคดีที่รถไม่เยอะฝากไว้เป็นอุทาหรณ์สำหรับบ้านที่มีเด็กเล็กและอยู่ติดถนนท่านอาจจะไม่โชคดีเหมือนในคลิปนี้
ครับ นี่เห็นภาพแบบนี้เราก็น่ากังวลนะฮะพอเห็นถนนโล่งๆเนี่ยเวลาที่มีรถมาเนี่ยกลัวว่าจะมาเร็วนะแต่ว่ารถกระบะคันสีขาวคันนี้เวลามาถึงเนี่ยอาจจะสังเกตเห็นแล้วก็
ค่ะ อืม อืม ค่ะมีเด็กอยู่
ชะลอชะลอมาช้าๆนะครับ
ค่ะ
ถ้าสมมติมาด้วยความเร็วระดับหนึ่งนะครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าเด็กก็ตัวเล็กนิดเดียวนะครับ
อืม
และนี่ฮะเกิดขึ้นตอน เก้าโมงสามสิบหก สามสิบเจ็ด นาที
ค่ะ
ครับ
เห็นเลยครับเวลาผ่านไปประมาณสักหนึ่งนาทีนะครับที่
อืม
อืม
น้องไปยืนกลางถนนแบบนั้น
อืม
ก็เตือนกัน
เคราะห์ดีจริงๆนะครับที่มีชาวบ้านอยู่ในพื้นที่แล้วก็ช่วยไว้ได้ทันนะฮะ
อืมค่ะ อืมนำมาเตือนภัยกันนะคะ
ครับ